ในส่วนของตำบลดงบังนะคะ ก็จะประกอบด้วยนะคะ ขบวนเกียรติยศนะคะ ซึ่งนะคะในส่วนของผู้ถือป้ายนะคะ สวยงามมากนะคะ ผู้ถือป้ายของเรานะคะ คือนางสาวเบญจวรรณศรีดานะคะ ป้ายคำขวัญนะคะ เด็กชายภัทรพรเพชรเด็กหญิงนะคะภัทรพรเพชรราเวชนะคะ แล้วก็เด็กหญิงบุญปรียาว่องไวนะคะ ต่อด้วยในส่วนของพานพุ่มนะคะ เด็กชายณัฐวุฒิศรีเทาค่ะ เด็กหญิงทิติมาช่วยตาค่ะ กรรมการอยู่ตรง ค่ะ เดินเข้ามาด้านในเลยนะคะ แถวขบวนฟ้อนรำของเรานะคะ จะอยู่ตรงด้านหน้าคณะกรรมการแล้วจัดให้สวยงามนะคะ ในส่วนของขบวนเกียรติยศนะคะ ก็ต้องมีในส่วนของอพปรนะคะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังนะคะ ถือธงชาตินะคะ และธงตราสัญลักษณ์ให้กับเราด้วยนะคะ ลำดับถัดมาค่ะกำลังเคลื่อนเข้าสู่สนามแล้วนะคะ ก็จะเป็น ในส่วนของรถ ประดับตกแต่ง รถแห่พระแม่โพธิ์ศพนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะเราได้บรรจงนะคะจัดอย่าง สุดความสามารถนะคะ สุดความสามารถของปีนี้นะคะ แต่ว่าปีหน้าน่าจะสามารถเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะคะ สำหรับขบวนรถนะคะ พระแม่โพธิ์ศพนะคะ ก็จะประกอบด้วยนะคะ ธิดาขวัญข้าวนะคะธิดาขวัญข้าวนางสาววัชรีศรีดีนะคะน้องก้อยนะคะ หว่านกล้านะคะ แล้วก็รอฝนมานะคะ หว่านกล้าแล้วนะคะ สาวๆดงบังทำนาเก่งทุกคนนะคะ ยิ้มสดชื่นแจ่มใสนะคะ ในเวลาทำนานะคะ มีความสุขทุกคนนะคะ หว่านกล้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่การรอฝนนะคะ น้องบอกว่าเราต้องรอฝนก่อนนะคะ ข้าวเมื่อกล้าเรางามแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่การโลกกาได้ค่ะบาทนี่กันยินดีตอนรับผู้บ่าวมาโลกกาซอยเด้อค่ะ ฝนมาแล้วน้องบอกรอผู้บ่าวนะคะ รอผู้บ่าวมาช่วยถอนกล้านะคะ ม่วนซื่นภาษาอีสานของเรานะคะ ถอนกล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการดำนานะคะ สำหรับในส่วนของนางรำของเร นะคะได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากสภาเด็กและเยาวชนนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังนะคะร่วมกับประชาชนนะคะพี่น้องผู้สาวนะคะตำบลดงบังนะคะทั้งในส่วนของบ้านกุงชัยเหล่าฝ้ายนะคะไล่ขึ้นไปทั้ง16หมู่บ้านเลยนะคะน่ารักมากๆนะคะมีความร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ฝึกซ้อมทุกวันนะคะหนาวแค่ไหนเราก็ไม่หวั่นนะคะ ผู้สาวดำนาแล้วนะคะผู้สาวเริ่มดำนาแล้ว แล้วเราก็รอนะคะรอข้าวงามนะคะเพื่อรอการเก็บเกี่ยวนะคะ ทราบมานะคะว่าเมื่อเช้านี้นะคะดงบังได้รับเกียรติให้เป็นขบวนแรกนะคะสาวๆนางรำนะคะของเราที่ร่วมอยู่ในขบวนทั้งหมดต้องตื่นตี 3แต่ยอดเยี่ยมมากนะคะทุกคนมีความสุขมากวันนี้ค่ะที่ได้มาร่วมขบวนนะคะ สำหรับรถวิถีชีวิตของเรานะคะที่จอดอยู่ด้านหลังนะคะก็ประดับตกแต่งอย่างสวยงามนะคะตามวิถีชีวิตชุมชนอีสานนะคะ มีลูกน้อยนะคะอยู่หนึ่งคนนะคะคุณแม่นะคะเลี้ยงดูลูกน้อยอยู่ข้างบนบ้านนะคะยังไงนึ่งข้าวก็อย่าทำไฟไหม้อีกนะคะ ค่ะ สาวๆเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเอาข้าวขึ้นยุ้งฉางแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาข้าวขึ้นยุ้งฉางแล้วเรียบร้อยนะคะและลำดับต่อไปนะคะก็ แต่งตัวสวยเราจะแต่งตัวสวยเพื่อมาร่วมงานบุญคูณลานนะคะบูชาขวัญข้าวของเรานะคะ จะเป็นในลำดับถัดไปนะคะ ค่ะเสร็จแล้วในส่วนของการทำนานะคะต่อไปจะเตรียมตัวมาเที่ยวแล้วนะคะ สิมาเที่ยวงานบุญคุณลานได้ค่ะบาทนี้เพิ่นห่าวก็เก่าได้ค่ะบาทนี้ ค่ะเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะชาวอี อีสานของเราจะเป็น คนที่มีความรักสนุกนะคะ ไม่ได้มีความเครียดใด ๆนะคะ งานบุญของเราจะมีครบทั้ง 12 เดือน นะคะ เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ เสร็จแล้วน้องๆก็จะบอกว่า ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปตามฝันนะคะ ของสาวอีสานของเรานะคะ ตามวิถีชีวิตของเรานะคะ ไปสู้เมืองใหญ่ ขอพรทุกๆท่านนะคะ ให้พรกับเราด้วยให้เราได้สมหวังนะคะ ในการไปทำงานที่ต่างเมืองนะคะ แล้วเราจะกลับมาสู้ใหม่ในฤดูถัดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ขออนุญาตนะครับ แนะนำท่านคณะกรรมการนะครับ ที่มาร่วม ตัดสินในขบวนฟ้อนวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับ ท่านดร.นฤทธิ์เชื้ออ่ำนะครับข้าราชการบำนาญครับขอเสียงตบมือท่านคณะกรรมการด้วยนะครับ และท่านที่สองนะครับ นางสาวพิทยารัตน์สุวรรณมาศนะครับ ประมงอำเภอเรืออำนาจครับ ครับและท่านสุดท้ายนะครับสำหรับคณะกรรมการประกวดนะครับ ขบวนฟ้อนนะครับ นางแสงเพ็ญโลกคำนะครับผอ.กศน.อำเภอเรืออำนาจครับ ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ และนี่คือขบวนของ อบต.ดงบังนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับดงบังหน่อยค่ะ
เรียกว่ายิ่งใหญ่ตั้งแต่ขบวนแรกเลยนะคะ สร้างความหนักใจให้แก่กรรมการเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เมื่อกี้นะคะขอขอบพระคุณ